โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะ คือ ผมเบื่อ tf2 ไม่ได้เบื่อเพราะมันเกมมัน แบบเล่นเดิมๆนะ แต่เบื่อเพราะแม่งไม่มี map ใหม่อะไรเลย map แม่งพอจะอัปเดตทีนี้มันก็นานนาน เฮ้ย แล้วผมก็ได้ทำการหาวิธีเจอครับ ในการทำให้ผมหายเบื่อ tf2 ครับ นั่นก็คือ ไปโหลดเวิร์กช็อป tf2 มา ว้าว เฮ้ย มีร้านเหล้าด้วยว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ แบบนี้ทำไมมันไม่เข้าไปอยู่ใน ของ tf2 Official ไปเลยวะ เจ๋งจะตายแบบโหเขามีบาร์ไว้เขามีบาร์
Hey there, welcome to the bar. How can I help you?
I like some pussy. Come on, give me some.
We don't serve that here. That's another place. Get out.
Oh fuck, okay. <laughs>
Bye. I'm gonna shoot this guy.
Woo! Oh shit!
I shot him. That's what happens. That's what
You killed my father!
happens when you come to my bar.
No!
You get shot when you come to my bar. Get out of here. Get out of my bar.
กูโดน engineer ฆ่า กูโดนเจ้าของบาร์ฆ่า เกือบฆ่าแล้ว เจ้าของบาร์แม่งยังโหดเลย map สวยนะ map สวย อยากให้เซิร์ฟไทยมีแบบนี้บ้างอ่ะ ผมอาจจะเปิดเซิร์ฟไทยก็ได้ด้วยถ้าผมมีตังค์อ่ะ เอ้ย เป็นไม่ได้ด้วย ผมจะเอาแบบเซิร์ฟเวิร์กช็อปพวกนี้มาแบบ มันเลย มันมือเลย ดูดิ มีบาร์ เดี๋ยวทำลายของ NG กัน ไปแล้วไปแล้ว <laughs> engineer มันคงไม่เห็น หรอก
This is my bar now. I own it.
<laughs> No, you don't! Get the fuck out of my room and play Minecraft!
This is my bar. You die. Get out of here. You get out of here. It's my bar. I win.
No! You're not! This is my bar now, my... No! ในที่สุดครับ ผมก็เจอสิ่งที่ยาวเท่ากับหำผมได้แล้ว มันก็คือ <laughs> มันคือ High Tower เราไม่ยอมแพ้ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ไปเว้ย ไปได้เฮฟวี่ เอาเลย เพื่อชัยชนะ เพื่อเสรีภาพ ขึ้นไปให้ได้ ขึ้นไป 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 โอ้โห เกิดที่อะไรขึ้นมันเกิดที่อะไรขึ้นนี่มันเกิดที่อะไรขึ้น
Hey, come on, man. Come on, let me pass, man. I want to get to the top and get to the chopper. Come on. Alright, okay.
No ไม่เอา หนีสไปหนีสไปไม่เอาเดี๋ยวสไปแทงหลังกูเฮ้ยเราต้องจุกไว้จุกฟุ๊บมันจะงงเว้ยมันจะงง เห็นป่ะมันจะงงเว้ย มันจะงงว่าเราอยู่ไหนเว้ย ตืดตืด ตืดตืด ตืดตืด
It seems I am not the only spy.
มาแล้วเอ้ยกูมาอยู่แล้ว spy มันตามเปล่าวะผมว่ามันน่าจะตามผมว่าผมทำงี้ดีกว่า ตามหลังมันตามหลังมัน เดี๋ยวดิ เพิ่งเห็นนะ อู้ถึงแล้วแล้วมันมีใครดักรออยู่ Oh no no please no no เราต้องจุกมันเราต้องจุกมันเฮ้ย ชาร์จ รอเลยรอมันเลยผมนี่รอมันเลย โอ้โอ้ ไม่เอาไม่เอานะ No no get away from me ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าคูณ10แม่งวาง sticky bomb ได้อย่างเยอะมันได้กี่ลูกวะ ผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้นับตั้งแต่แรกไงมันได้โอ้ โห โอ้โห ขึ้นไม่สุดก็เลี้ยงไม่โตแล้ว อ่ะโอเคมันตันแค่80ลูกครับเอาละ ไปแล้วนะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้โหเสียงมันนิวเคลียร์แต่กูไม่ขึ้นไม่สุดเว้ย เอาละพร้อมยังไปแล้วนะ อ้าวเอ้ยไม่ถึงเว้ย ไม่ อย่าลน อะไรวะ แย่แย่เอาละ ไปแล้วด้วย ผมลืมหยิบล่มมานี่หว่าไม่น่าทำไมไปไม่ได้ไปไม่ถึงผมไปหยิบล่มมาก่อน
Oh, that's spy.
โอเคเอาใหม่ เอาแค่นี้ก็พอ เอาแค่47ลูกครับ โอ้ มันน่าจะมีแค่นี้แหละ map เนี่ยครับ ผมจำได้มันอาจจะมี bug ตรงนี้ใช่ป่ะ ใช่ใช่มี bug ตรงนี้ นี่ไง แดกเหล้าตรงนี้เอ้ย มันน่าจะ map น่าจะมีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน map กันเถอะไปรู้ไหมครับผมกำลังโหลด map ที่ยาวนานมากเหมือนกูโหลดไปครึ่งชั่วโมงแล้วมันยังไม่เสร็จอีกอะโอ้ my god โอ้เสร็จสักทีโอ้ รู้สึกที่ผมอ่านมันเป็นด่าน GM ของ Garry's Mod อะ แล้วมันเป็นด่านเกาหลีด้วย What the fuck เขาเล่นอะไรกันในเซิร์ฟนี้ว่าแม่งโหลดกันนานชิบหายเดี๋ยวผมใส่นี่ก่อน นี่มัน map Garry's Mod นะเว้ย
Impressive.
โอ้ยทำไมมัน no กับโอ้ gravity แม่ง แรงโน้มถ่วงอย่างน้อยอ่ะ โอ้มี dominate มีหน้าทำไมแม่งโหลดนาน นี่ผมทำอะไรกับชีวิตผมเนี่ย นั่งโหลด map เหี้ยเนี่ย นั่งโหลด map ที่มันนานมากแล้วไม่มีอะไรทำแน่นอนอยู่แล้วอ่ะแล้วกูจะโหลดมันทำไมวะเนี่ยโอเคมาแล้ว เดี๋ยวเอามาแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอเค map Deathrun ครับ มาผมเนี่ยโปร Deathrun เว้ยเฮ้ยแต่ map นี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะมันเป็น map อะไรวะ โอ้ นี่ไงล่ะยังโหดดูนะดูนะเฮ้ยชุเฮ้ยงู ทำแบบผมได้เปล่าอ้าวก็ตายเลย what the fuck นั่นนาใครวะ what the fuck ไปได้ยังอะไปแล้วมั้งเออไปได้แล้วมั้งเออกับดักหาอะไรอะ เร็วสิ อ้า กูรอดเว้ย Better up อ้า เกือบแล้วกู ดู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 แล้ว watch and learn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  อะโธ่ watch and learn ดูไว้ไอ้หนู ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู อุ้ยไงล่ะวะ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเอ้ยเอาไอ้เหี้ยโดนขี้ โดนตายกองขี้ตายในกองขี้ โคตรอนาถเลยโอ้โห ทำไมปืน heavy มันใหญ่จังวะ โอ้ปืนมันใหญ่ไปไหม heavy โอ้ดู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 โอ้ heavy ดู heavy นั่นดิ ฮ่า ไม่ได้หรอกปะโท โอ้ ผมเป็นผู้กล้าของที่นี่ครับมีกับดักไหมแถวนี้คงไม่มีนะ เอ้ย ตรงนี้แหละ ฉากตัดสินแล้ว อันสองเว้ย ว้ายไม่ได้เอ็มกูหรอกกูรู้ว่ามีกับดัก <laughs> อุ้ย เฮ้ยได้เว้ยทันเว้ยเฮ้ย เอาว่ะ ไปเร็วทีนี้ผมรู้งานแล้วไงพอรู้งานแล้วมันก็ง่ายไปทุกอย่าง โอ้ไม่ ไอเวน ลื่นจนได้กูโอ้ยไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยนี่กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วไอ้หน้าหนังโง่ ไอ้หน้าโง่เอ้ย คิวกูที NG มาเลยอ้าวชิบหายแล้ว ไอ้หล่น <laughs> เฮ้ยมันจะ warp แน่เลยมันจะ warp แน่เลย ใช่ไหมถ้ามันจะทำงั้นอ่ะมันนั่งอ่ะถ้ามันนั่งแบบว่ามัน warp ยิงแม่งเลย ผมถือได้ลิงเกอร์รอเลยแล้วกัน น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงโอเคมันตายเยี่ยมวู้ วู้ วู้ เย่บอย ชนะทีครับโอเค เพราะว่าเราควรจะหาเซิร์ฟได้แค่เท่านี้นะครับเพราะว่าต้องไปทำอย่างอื่นละ งั้นสำหรับวันนี้ครับ เราค่อยมาเจอกันใหม่ กับคอนเทนต์ใหม่ คลิปใหม่ สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะสวัสดีครับ